สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม Super Sus ในโหมด สมรภูมิอวกาศไปกันเลย
เลย
โอเค มา อันนี้ในโหมดสงครามอวกาศ เอ้ยสมรภูมิอวกาศ มา มาดูกัน อันนี้ผมจะเล่นเป็นซามูไรนะ ตัวถนัดผมเลย อันที่ผมจะเอาไปก็คือเครื่องวาร์ปที่ผมเอาไปอันนี้นะนี่ นี่ นะครับผม ไม่มีหมอก็ไม่เป็นไร น้ำเงินทีม
เขาบอกถ้าเครียดให้ออกกำลังกาย ก่อนที่นายจะมาฉันออกไปซะหลายท่าเชียว
มาไม่รู้จะได้ที่หนึ่งไหมนะตอนเนี้ย sniper ด้วย เพื่อนอย่าเพิ่งมอด โจมตีไปก่อน เอาล้มล้มไม่มีหมอ ไม่มีหมอ มาทุกคน
โอ้ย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 
snipe สอง
โอ้ยโอ้ยจะปาตกเลยจะปาตกเลยคนในปาตกเลยปาตกเลยปาตกเก่งมาก
โดน ต้องรอดูด้วยนะ ว่า snipe snipe อ่ะมันขึ้นเป้าหรือไม่นี่โอเคต้องเล่นอย่างมีสติแล้วตอนเนี้ยพลาดไปสองเกมแล้ว
ไปปาตกเลยปาตก
ปกป้องปกป้อง
เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าแกเอาไม่ลงหรอก เอาโดน sniper อีก
ไม่มีโลกกับ
ซามูไรไม่รอดอีกแหละ เอาเพื่อนไปอีกคน
เก่งมากเพื่อนช่วยกันหน่อยพวกเราเป็นหมอขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเค ผมก็ขอจบคลิปไปเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดันสมรภูมิอวกาศต่อไปแล้ว บ๊ายบาย